เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Toyota Vios สวยสภาพดี body เดิมบาง สีสันเดิมบางทั้งคัน ตามรูปนี้เลยครับ รถพร้อมเอาไปใช้งานได้เลย ปี สองพันห้า เครื่องดีเกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำๆครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับคันนี้ขับทางไกลได้สบาย รถพร้อมใช้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองกาญจนบุรี สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ พร้อมใช้ แอร์เย็น เครื่องดี สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ